สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับวันนี้มีรถจะมารีวิวหนึ่งคันนะครับเป็นรถ Honda Civic นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวพาไปชมรถกันครับว่ารถเป็นยังไงบ้างก็เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Honda Civic นะครับ เอฟ ซี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ ไฟเนี่ยไม่มีเหลืองไม่แตกลายงานนะครับด้านไฟด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นคิ้วโครเมียมคาดมาด้วยนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกทรงกลมนะครับ ก็อันนี้สีสัน รถ นะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักผมให้สีตีมาประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีรอยสะเก็ดหินอยู่บ้างแต่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับก็ขนาดยางเป็นยางติดรถนะครับ สองหนึ่งห้า ห้า ห้า หก แต่นี้ลูกค้าเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเป็นยางสัปดาห์ที่เจ็ดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธนะครับทั้งสี่เส้นเลยภาษีไม่ขาดนะครับหมดห้ากรกฎาคมหกแปดนะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัว อี แอล เบาะไฟฟ้าภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับไม่มีรอยครีมนะเดี๋ยวให้ดูตัวถังไปด้วยนะครับอันนี้มือจับหุ่นยนต์นะครับตัว C ยังอยู่นะฮะแล้วก็เม็ดอาร์ค เดิม ทุกตำแหน่งนะครับไม่มีการทำมานะฮะประตูหน้าซ้ายขวาเดิมหลังซ้ายขวาเดิม ฝาหน้าฝาหลังเดิมหมดนะครับ อ่าไปดู เม็ดอาร์คนิดนึงตัวจับตัว C ยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คเรียงกลมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับก็เดิมๆเลยนะฮะมีติดเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับอันนี้เป็นตัว อี แอล มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ก็ รถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับมี book service กุญแจสำรองมีนะฮะนี่ให้ดู มือจับหุ่นยนต์ทุกประตูเลยนะครับให้ดูเลยว่าประตูเดิมทุกประตู นะครับ ภายในเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งให้ดูหน่อยนี่ ภายใน ก็เป็นเบาะหนังอย่างที่บอกไปไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะฮะ สภาพดีพร้อมใช้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยสองปี สองหมื่น กิโลเมตรจากฟิกแมนนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทนิดนึง นะฮะตอนนี้รถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็ที่พวงมาลัยก็จะมีตั้งแต่ cruise control นะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ พวงมาลัย multifunction อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตัว อี แอล นะครับ ตรงนี้ก็วิทยุจะเป็น แบบ จอประมาณสักประมาณ หกเจ็ด นิ้วอะฮะ ก็กุญแจมีสองดอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่ฝากระโปรงหน้านิดนึงนะครับ ว่ารถเป็นไงบ้าง นะฮะ เปิดฝาหน้าดูนิดนึง ก็นี่รถเดิมๆเลยนะครับสติกเกอร์มอกนะครับสติกเกอร์จากโรงงานต่างๆยังอยู่ครบนะครับคานหน้าเดิมนะครับไม่มีการไล่มานะครับก็มีทำสีมาบ้างนิดหน่อยแค่นี้เองนะครับฝากระโปรงนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ขายให้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ผ่อนชำระสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดเลยก็คือเจ็ดปีเลยนะครับผ่อนเดือนละประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับบัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้เลยนะครับอันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยสองปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง ที่ไลน์แอดมัดลุมคาที่เพจมัดลุมคาก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจโป้งทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวนี้โป้งลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ